หน้า 26 เกมแต่งนิทาน จากนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าที่เคยฟังให้เปลี่ยนตัวกระต่ายกับเต่าเป็นสัตว์ที่มีในภาพ เล่าแล้ววาดภาพง่ายๆจากเนื้อเรื่อง จากตัวละครกระต่ายกับเต่า เราจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้ค่ะ สุนัข แมว หมี ไก่ เป็ด ถ้าลองเปลี่ยนเป็นนิทานเรื่องสุนัขกับแมว เราก็วาดภาพสุนัขกับแมวค่ะ นิทานเรื่องสุนัขกับแมว มีสุนัขตัวหนึ่ง หัวเราะเยาะแมว ที่เดินเชื่องช้า แมวบอกว่า ลองมาวิ่งแข่งกัน ทั้งคู่ตกลงแข่งขัน สุนัขวิ่งเร็วพลัน แมวเดินไปช้าๆ สุนัขวิ่งนำไปไกล แวะพักใต้ต้นไม้และหลับไป สุนัขตื่นมาตกใจ แมวเดินถึงเส้นชัย ชนะสุนัขเพราะไม่หยุดเดิน แบบนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆจะเปลี่ยนกระต่ายกับเต่าเป็นตัวอะไรก็ได้ แต่งเรื่องแล้ววาดภาพตามจินตนาการค่ะ น่าสนุกจังเลย ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ